เพื่อนๆคิดว่าดอกชบากินได้ไหมคะ เฉลยก็คือกินได้ค่ะ วันนี้จะมาทำชาดอกชบานะคะ บังเอิญว่าปลูกดอกชบาเอาไว้เยอะเลย ก็เลยมาเก็บทำชาซะหน่อยค่ะ ปลูกเอาไว้แค่สวยงามนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมากิน พอรู้ว่ากินได้ก็เลยลองดูเก็บได้หลายดอกทีเดียวเก็บกันก่อนนะคะ รับรองว่าปลอดสารเคมีแน่นอนเลยค่ะ เมื่อเก็บมาได้ตามจำนวนปริมาณที่พึงพอใจแล้วนะคะไปเราจะไปล้างกันนะคะ ล้างอย่างเบามือก็แล้วกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะรดน้ำอีกทีนึง หลังจากนั้นเราก็จะไปฉีกเป็นกลีบเล็กๆเล็กๆนะคะ แยกกลีบออกมาเอาเฉพาะกลีบเท่านั้น เกสรไม่ต้อง แล้วก็ตากเอาไว้แบบนี้ค่ะ ตากจนแห้งดีแล้วนะคะมาชงกันดีกว่านะจ๊ะ ใส่ชาลงไปตามปริมาณที่ต้องการ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่น้ำร้อน นี่เป็นน้ำร้อนนะคะ เอามาใส่แก้วไว้แล้ว ปึ๊บ เอาละคนหน่อยแล้วกันนะคะ แช่เอาไว้สักพักหนึ่งค่ะเอาออกละ ตอนนี้ก็จะได้ชาสีแดงเข้มนะคะ บีบมะนาวลงไปกลายเป็นสีแดงสดค่ะ ว้าว สีสวยน่ากินจังเลย หลังจากนั้นเติมน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะ 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันก่อนค่ะ คนๆๆนะคะ ใส่มะนาวฝานลงไป มะนาวนี้ก็จากบ้านเลยนะคะ ที่ต้นเลยค่ะ แล้วก็ดื่มกันค่ะ ชาชบานะคะ